Yo B for TFFL BA Little Bed กรรมการเต้ Skate
มากันเป็นม็อบพวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อก
เกมที่กูวินกินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงพัก
อันตรายมาคิวฟิลในสนามทำกูร้อน 2 5 for life from the top
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อน ไม่มีอะไรให้มึงมองย้อนกลับมีแต่เรียงลำดับมันไปตามเลข เคยได้ยินเขาบอกว่าแพ้เป็นพระแต่กูมาเพื่อชนะไม่ได้มาตามเจ็ดพวกเราเด็กบ้านบ้านแต่ว่าอยากเด็ด
ขอเสียงตบมือต้อนรับแก๊ปอูซี่ และคู่ชกของเขา จากสุพรรณบุรี ทีมแพนเตอร์ไฟ มาร์คสุดซอย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TFFL Happy Land Street Fight EP ที่ 6 นะครับ นักชกทางด้านขวามือของผมชื่อ มาร์คสุดซอยจากแพนเตอร์นะครับ สุพรรณบุรี และคู่ชกของเขาทางด้านซ้ายมือชื่อ แก๊ปอูซี่นะครับ วันนี้ทั้งสองคนจะมาชกกันในกติกามวยสากล 1 ยก 3 นาทีนะครับ เมื่อพร้อมแล้วขอเชิญกรรมการผู้ห้ามบนเวทีกรรมการนิว
พร้อม ชกครับ ที่ทิ้งซ้ายไปไม่โดนนะ ที่ทิ้งซ้ายไปไม่โดนเหมือนกันยังไม่มีใครโดนนะครับผมโดนไปแล้วครับนี่ครับ โอ้ยโอ้ยทั้งช้างทั้งชอบจริงๆเลย หาบอกหาบอกเดี๋ยวก่อนเอาก่อนแป๊บนึง ทิ้งซ้ายไปแย็บแย็บ โอ้โห ทิ้งซ้ายไป ไม่มีอะไรครับต่อไปก่อน ซ้ายมาไม่โดนเลยทิ้งซ้ายไปลูก ซ้ายทิ้งลูกนะ แต่ทีผ่านไปครับการต่อสู้เอาจุกนิดหน่อยนะ จุกนะ ขอเสียงกองเชียร์ให้มาร์คหน่อย
มากันเป็นม็อบ พวกกูมาเปิดสักราชที่กูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อก
เกมที่กู win กินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงป๊อต
อันตรายมาคิว feel ในสนามทำกูร้อน 2 5 for life on the top
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อน